สวัสดีนะครับ ผมช่างเสสกลนะทุกคน วันนี้ก็มีงานซ่อม เป็นกระบอกนี้นะครับ ลูกค้าเอามาซ่อมนะครับ ก็คือราง รางมันคดนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เขาซื้อมาจากค่ายไหน ผมก็ไม่รู้เนาะตัวนี้ ดูแล้วเป็นไม้พยุงนะครับ เป็นไม้พยุงทั้งลำนะครับ แต่ว่ารางมันคดนะทุกคน รางมันคด ลูกค้าให้ผมเปลี่ยนรางให้ใหม่นะ เปลี่ยนรางให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนรางให้ใหม่ ศูนย์ค่ายค่ายไหนนะทุกคนตัวนี้ดูดูช่วยหน่อยดินี่เป็นเป็นของช่างท่านไหนตัวเนี้ย พอดีมันสวยอะผมอยากผมอยากได้ เพราะว่าเขาปัด เขาปัดเงา ปัดเงาทุกชิ้นแล้วก็เงาวิ้งด้วยนะ แล้วก็รายละเอียดมันดี ศูนย์หน้าหลังนะผมอยากได้เป็นเซตเลยเนี่ย ด้านหน้า แล้วก็ล็อกล็อกออโต้ล็อกออโต้นี่ก็สวย แบบเนี้ยเป็นของช่างท่านไหนทุกคน นี่ ถ้าใครรู้จักบอกหน่อยนะ เพราะว่าผมอยากได้ อยากได้ศูนย์โค้งแบบเนี้ย แบบตัวนี้เขาปัดเงาให้สวยเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะก่อน เดี๋ยวให้ดูครับเขาใส่ไอ้ที่หุ้มไว้อยู่เนี่ย เห็นไหมทุกคนนี่เห็นไหมความโค้งดูดิโก่งด้วยนะทุกคนเห็นไหมโก่งแล้วก็โค้งออกมานี่ไงดูดิโค้งโค้งโคตรเยอะอะแบบนี้นะครับ ยิงระวังศูนย์หน้าบินเลยนะถ้าเราไม่เช็คโค้งแอนตัวนี้ก็เปลี่ยนรางให้ลูกค้าใหม่ ลูกค้าซื้อมาน่าจะแต่งจัดเต็มด้วยนะใส่ option เต็ม เดี๋ยวมาแกะกันครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันใช้เอาขาตั้งกล้องใส่เอาเดี๋ยวผมนั่งแกะตรงนี้ดีกว่า โอ้ แน่นมาก จะออกได้ป่าวะ โอ้ย แน่นเปี้ยเลยทุกคน มันบีบ ไม้มันบีบตัวทุกคน ทุกคนดูไหมด้านข้างไหม ไม้มันบีบตัวทีนี้มัน มันบีบเข้าแล้วมันแน่น ออกไม่ได้เลยทุกคน ผมจะออกไงวะ เราแกะตรงนี้ออกก่อน หรือว่าใครทำนะของของใครมีแบบนี้ก็บอกผมได้นะ นะของช่างท่านไหนมีแบบนี้มันสวยครับเนี่ย ออกแบบมาสวย เนี่ย สวยมาก แล้วก็ศูนย์เป็นรูปไอ้ใบ เหมือนใบกัญชาหรือเปล่านะ สวยเพราะว่าเขาปัดเงาให้สวย งานเนียนดีครับ แต่ว่าจะถอดตรงนี้ออกยังไงทีนี้ โอ้ย ทุกคนไม่ออกทุกคน แป๊บนึงหาวิธีออกก่อน โอ้ขานี่ โอ้ ปวดมือ โอ้ย ไม่ขยับเลยครับ ไม่ขยับเลยทุกคน เอาออกไงวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ปวดมือ โอ้ตายโหงแล้วทุกคน แกะไม่ออก ตายแล้วทุกคน แกะไม่ออกเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงหาค้อนก่อน มันจะออกหรือเปล่าวะ แป๊บนึงครับ โหโคตรแน่นเลย โอ้โห โอ้โห แกะมาด้านในนี่สภาพ แหม ไอ้ที่บากนี่ก็เอาอะไรมาไม่รู้ เขาน่าจะใช้หินเจียบากหรือเปล่าโอ้โห โอ้โห ออกได้แล้วครับ ออกได้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวรอดู เชียร์เดี๋ยวผมขอแกะก่อนแป๊บนึงครับ มันเป็นแลกเกอร์เนาะแลกเกอร์มันติดครับ ที่ทำงานผมอะไรมันเยอะมันรกๆหน่อย เอา มันอันตรายก็ตรงนี้แหละทุกคน อันตรายตรงไหนตรงเนี้ย <laughs> ตรงขันน็อตเนี่ยกลัวมันขาดคา ดีเขาขันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ถ้าสำหรับลูกค้าที่ ที่มีงานนะครับ งานหน้าไม้อยู่นะครับถ้าอยากให้ผมซ่อมนะครับ ถ้าอยากให้ซ่อมแต่งเติมอะไรก็ทักมาได้นะครับก็รับซ่อมรับแก้รับแก้ไขเนาะ รับแก้ไขให้นะครับ แต่งานถ้าจะเอาแบบเร็วๆเลยไม่ได้นะครับจะเอาเร็วๆเลยไม่ได้ขั้นต่ำก็คือประมาณเดือนหนึ่งรอเนาะ นะ อย่างน้อยๆก็ประมาณสามอาทิตย์อย่างน้อยๆสองสามอาทิตย์ ต้องได้รอถ้าจะเอาเร็วๆเลยไม่รับนะถ้าจะเอาเร็วคือไม่ได้รับ ปีกยังถอดไม่ออกนะทุกคน แน่นเปี้ยเลย ต้องแกะประกบออกก่อนนะ ลูกค้าอยู่ตัวนี้ลูกค้าอยู่สกลนครเหมือนกันนี่แหละครับ ปีกสีน้ำเงินห้าสิบห้าเซนสวยปีกกัดลาย แกะไก่ออกก่อนครับ ศูนย์หน้าหลัง ต้องเอาไปจุ่มน้ำร้อนก่อนนะทุกคน ก็ลองดูก่อนนะ ว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับนี่ ผมจะใช้เป็นต้มน้ำร้อนนะ ต้มน้ำร้อนแล้วผมจะเอาไปจุ่มนะครับ แล้วก็จะแกะออกว่ามันจะออกหรือเปล่านะศูนย์ ศูนย์หลัง นะครับแล้วก็ศูนย์หน้า เอาจะไปแกะออก โอเค ผมต้มน้ำร้อนไว้แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันครับ เนี่ยนะครับ ฮ้อนหรือเปล่าวะ ฮ้อนเลยนะ จุ่มลงไปเลยนะครับ อ้าวบท่วมดี เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ก่อนสักพักหนึ่ง มันจะออกหรือเปล่าไม่รู้นะผมยังไม่เคยลองนะครับเคยลองแต่เอาไฟลนนะครับผม จะใช้เป็นแก๊สนะครับเอากระป๋องแก๊สผมจะใช้เป็นแก๊สลนเลยนะครับแบบนั้นจะออกเลยมันร้อนร้อนแรงนะครับ แบบนี้ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดู ลองดูก่อน ลองดู ลองแงะๆดูก่อนครับ ออกป่าวะ โอ้แน่นเปี้ยเลยทุกคน เฮ้ยออกแล้ว ออกอยู่นะครับ นี่ครับ นี่นะทุกคน ออกแล้วครับตัวหลังออกแล้ว เหลือตัวด้านหน้าครับ ด้านหน้า เออ อู้ เสียงต่ำพูด ต่ำตัวหัว เดี๋ยวลองแงะดูครับทีนี้ ค่อยๆแงะนะครับผม เดี๋ยวศูนย์มันจะเสียหาย โอ้ไม่ออกว่ะด้านหน้า ด้านหน้าน่าจะใช้ได้ใช้ไฟลนละมั้ง ต้องหาที่เงี้ย ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ลองแงะด้านหน้าดูครับ โอ้ ออกแล้วครับ เสียหายนิดนึง ไม่เหมือนไฟลนนะทุกคน ไฟลนจะออกดีกว่าเนี่ย นะครับ เรียบร้อย ออกแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมเรางัดออกมาก็ศูนย์เราก็ยังเหมือนเดิมนะค่อยๆงัดเนี่ย เอา นะครับ ต้มเป็นน้ำร้อนเดือดๆร้อนๆแล้วค่อยจุ่มค่อยๆงัดค่อยๆจุ่มค่อยๆงัดนะครับ ก็ออกเลยเลย นะครับ เรียบร้อย โอเค ร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้อง เนี่ยทุกคนพอเรางัดออกมาเนี่ย ด้านหน้าเนี่ย รางมันคดโอ้โหดูสภาพมันคดดิทุกคน โค้ง มาโค้ง โค้งแอนหน่อย โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ นะที่จะถอดศูนย์ก็เอาไปทำตามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ